ดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันในช่อง JL BEW กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวคอนโดกันนะคะนี่เป็นวันนี้นะคะจะมาทำคลิปพาทัวร์นะคะ เป็นเรามาอยู่ในช่วงบิวพาทัวร์ อี พี ที่สี่แล้วนะคะ โอเคเรามาดูกันเลยนะ โอเคขั้นแรกก็เดินขึ้นบันไดไปเลยนะคะ นี่ก็มาเจออยู่หน้าประตูแล้วเดี๋ยวเราขึ้นลิฟต์มันก็จะมีลิฟต์นะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเป็นที่นั่งนะคะ ตรงนู้นก็มีที่นั่งอีกด้วย เดี๋ยวเราไปขึ้นลิฟต์กันเลยนะคะ แล้วก็จะขึ้นชั้นที่สิบสี่นะคะ แล้วก็ดูข้างบนนะ ว่ามันถึงหรือยัง ก็รอไปเรื่อยๆนะคะโอเค ตอนนี้ก็ถึงเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวไปทางนู้นก่อนละกันเนาะ ถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวขึ้นไปดูด่านฟ้ากันก่อนนะคะ ว่ามันแบบว่าสวยแค่ไหน นี่ก็จะเป็นตัวดาดฟ้าของพวกเรานะคะ นี่เลย เป็นตัวดาดฟ้าเนาะ โอเคนั้นเดี๋ยวเราไปดูห้องกันเลยนะคะตอนนี้ก็ถึงหน้าห้องแล้วนะคะ ก็น่าจะเป็นที่เสียบคีย์การ์ดเนาะตรงนี้ ตรงนี้ก็จะมีเป็นทีวีค่ะ แล้วก็เป็นที่นั่งคุยกันหรือเปล่า ตรงนี้ก็จะมีเป็นพวกที่วางอาหารนะคะ เอ้ย ไม่ใช่ที่วางอาหารที่วางพวกชามต่างๆ แล้วก็มีเป็นตู้เย็นค่ะ เป็นครัวนะคะ นี่ที่ดูดความร้อน แล้วก็จะเป็นโต๊ะกินข้าวนะคะ ตรงนี้ก็จะมีเป็นเตาผิงไฟฟ้าด้วย โอเค ตรงนี้ก็จะมีเป็นตู้นะคะ ตู้เสื้อผ้าหรือเปล่า ตรงนี้ก็จะมีเป็นที่ ที่ดูโทรทัศน์นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในห้องกันเลยค่ะ ก็จะมีเป็นผ้าม่านเต็มเลยนะ ตรงนี้ก็จะมีเป็นที่นั่งทำงานต่างๆนะคะ อันนี้มันเป็นคอนโดนะทุกคน ตรงนี้นะคะ ก็จะมีเป็นที่นั่งค่ะ แล้วก็มีที่เปลี่ยนชุดตรงนู้นด้วย แล้วก็มีแอร์ ก็มีที่นั่งแต่งตัวจิ้งจกมาอีกแล้วจ้า มันก็จะมีเป็นทีวีนะคะ โอเคเดี๋ยวเราไป ดูส่วนรวมกันเลยนะคะ ว่ามันมีตรงไหนที่เรายังไม่ได้ไปบ้างเนาะ เจอแล้วที่เรายังไม่ได้มานะ นี่เป็นที่นั่งต่างๆ ก็เป็นที่นั่งคุยกันหรือเปล่า น่าจะใช่นะคะ มันก็เป็นประมาณนี้เนาะ นี่นะก็จะมีเป็นพุ่มไม้ต่างๆ โอเคเนาะ ก็น่าจะหมดแล้วแหละ เดี๋ยวเราขอไปสำรวจหน่อยนะคะ ก็ยังไม่หมดนะคะ ก็ยังมีข้างบนอีกนะคะ ก็จะมีเป็นที่นั่งเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็มีเงินตรงนี้ด้วย สามพัน บาท โอเคนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับทริปพาทัวร์นะคะ ถ้าใครชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe นะคะ บ๊ายบาย